ขึ้น 9 ค่ำเดือน 9 ฤกษ์ดีเศรษฐีกินเมือง 100 ปีมีหนึ่งครั้ง เป็นวันแข็ง เป็นราชาฤกษ์ เป็นกระทิงวัน ตามหลักโหราศาสตร์ไม่มีอัปมงคล รุกขเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาชุมนุมกัน ช่วยให้พิธีการหรือเริ่มต้นสิ่งใด จะประสบความสำเร็จ จึงเป็นวันที่เหมาะในการทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล หลวงปู่อุทัย สัญญโต สำนักสงฆ์หลวงปู่อุทัย อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี สุดยอดพระเกจิอาจารย์ผู้เฒ่าในวัย 88 ปี ผู้สร้างตำนานหนุมานกระโดดอันโด่งดัง เป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจ เป็นศิษย์เอกผู้สืบสายพุทธาคม หลวงปู่นองธรรมโชโต อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ผู้ซึ่งได้รับสมญานามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งกสิณไฟ มีศักดิ์เป็นหลานแท้ๆ ของหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพ สรรพวิชาทุกอย่างที่หลวงปู่นองท่านได้รับถ่ายทอดจากหลวงพ่อเดิม ทั้งวิชาอาคมและอักขระเลขยันต์ ท่านก็ได้ถ่ายทอดให้กับศิษย์เอกศิษย์รัก นามหลวงปู่อุทัยจนหมดสิ้น วันนี้วันดีฤกษ์งามยามดี วันที่ 9 เดือน 9 เวลา 9 นาฬิกา 9 นาที ฤกษ์เศรษฐีกินเมือง หลวงปู่อุทัยได้ทำพิธีพุทธาเทวาภิเษก พระขุนแผนลูกพระพราย รุ่นบารมีพันล้าน รุ่นแรกที่รวมเอาทั้งพระขุนแผน ซึ่งเป็นรูปเหมือนองค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า และหนุมานบุตรแห่งพระพายผู้ที่ตายไม่เป็น ด้านหน้าขององค์พระจะเป็นพระพุทธรูปในซุ้มเรือนแก้ว ด้านข้างซ้ายขวาก็จะเป็นกุมารทองน้อย นั่งพนมมือต่อหน้าพระพักตร์ ด้านหลังขององค์พระจะเป็นหนุมาน ลูกพระพายตายไม่เป็น ผู้ที่มีฤทธิ์มาก อยู่ยงคงกระพัน ฟันแทงไม่เข้า มีเขี้ยวแก้ว มีขนเป็นเพชร ทนทานต่อศาสตราวุธทุกชนิด หลวงปู่อุทัยทำพิธีปลุกเสก เรียกรูปเรียกนาม อัญเชิญดวงจิตขององค์พญาหนุมาน ประทับลงองค์พระขุนแผนลูกพระพราย และทำพิธีอัญเชิญคุณวิเศษพุทธคุณ 9 ประการ ขององค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับลงองค์พระขุนแผนลูกพระพราย ให้มีความเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ เสมือนอาราธนาองค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าติดตัวตลอดเวลา สามารถคุ้มครองป้องกันภัยได้ทุกทิศ ให้มีพุทธคุณครอบทุกจักรวาล ทั้งเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย กันผีกันภัย กันเสนียดจัญไรได้ทุกชนิด และให้มีฤทธิ์มีเดชจากองค์หนุมาน ให้คุ้มครองป้องกันภัย แก่ผู้ที่อาราธนาบูชา ให้เป็นมหาอุด หยุดกระสุนและคมมีด ให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง สมทบทุนร่วมก่อสร้างศาลาโดม ณ ที่พักสงฆ์หลวงปู่อุทัย อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี จัดสร้างน้อย 50 ลัง หรือเท่ากับ 5,000 องค์เท่านั้น การันตีตะกรุดทองคำในลัง 5 องค์ การันตีตะกรุดเงินในลัง 5 องค์ การันตีงานเพ้นสวยๆในลัง 2 องค์ การันตีงานลงยาสวยๆในลัง 4 องค์ การันตีงานไม้มงคลในลัง 2 องค์ การันตีปิดทองคำแท้เต็มองค์ในลัง 1 องค์ การันตีงานกระดูกช้างแกะเพ้นเสมือนจริง 1 องค์ ลุ้นหน้ากากทองคำแท้ 9 องค์ ลุ้นงานหินหยกจินดามณี 9 องค์ ลุ้นงานหน้ากากงานสายรุ้ง ลุ้นงานฝังเพชรฝังพลอย CZ เกรด A ลุ้นงานตะกรุด งานฝังโค้ดพิเศษต่างๆ งานโบราณมวลสารศักดิ์สิทธิ์ และลงรักปิดทองจัดให้เต็มระบบ และยังได้ลุ้นเนื้อถึง 41 รายการ พระขุนแผนลูกพระพายรุ่นนี้ มีมวลสารสำคัญหลายอย่าง อาทิเช่น พระเครื่องพระผงยุคแรกของหลวงปู่อุทัย และพระผงจากพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังกว่า 100 รุ่น งาช้าง ผงดอกไม้เข้าพรรษา ดอกไม้ในพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลหลายร้อยพิธี ไม้ขนุน 100 ปี ผงดอกกุหลาบ ผงวัดจุฬามณี น้ำมนต์และทรายเสก และมวลสารว่านผงศักดิ์สิทธิ์ จากพระเกจิคณาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทย ร่วมบุญเช่าบูชา ลุ้นละ 350 บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับ 3 ลุ้น 1,000 บาทจัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ
ขอเจริญพรลูกศิษย์บ้านไกลบ้านไกล อันนี้จุดประสงค์ของหลวงปู่ก็ได้จบไปขั้นตอนนี้แล้วศาลาใหญ่เราจะทำกิจเวลาพุทธาภิเษกหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่ก็ไม่ต้องเช่าเต็นท์แล้วตอนนี้เรากว้างพอที่จะจัดงานได้เลยอันนี้ก็ขอบใจแล้วก็ผู้ที่ได้บริจาคปัจจัยมาช่วยเหลือให้เสร็จสิ้นครั้งนี้ก็จะอวยพรให้อภิวาทนาสีลิสนิจังบุตาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลางขอสานุศิษย์ทุกคนบ้านใกล้บ้านไกลขอให้มีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ให้สมความตั้งใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้ปกปักรักษาสานุศิษย์ของอาตมาทุกคนทุกคนให้มีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาคิดอะไรก็ให้สมความตั้งใจนะจะขอเจริญพรจ้ะ
ครับสาธุสาธุสาธุครับก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วก็บรรลุ จุดประสงค์ตามเป้าหมายนะครับ ที่ศิษยานุศิษย์ทุกท่านได้ร่วมบุญสร้างศาลาโดมนะครับ แล้วก็งานบุญต่อไปนะครับ งานบุญผ้าป่า งานบุญใหญ่อีกหนึ่งวาระปลายปีวันที่ 14 ตุลาหลวงปู่เนาะ ครับ แล้วก็ปัจจุปัจจัยนะครับ เงินผ้าป่าหลวงปู่ท่านจะรวบรวมมาทำก่อสร้างห้องพักรับรองนะครับ ห้องพักรับรอง เป็นห้องกระจกหลวงปู่เนาะ ครับ เป็นห้องกระจกนะครับ แล้วก็ติดแอร์โซลาร์เซลล์เนาะ เพื่อรองรับคณะศิษยานุศิษย์เวลามากราบไหว้หลวงปู่นะครับ ยังไงก็ฝากงานบุญครั้งต่อไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ